สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับสำหรับ EP ที่ 4 ในวันนี้ ผมร้อยโทนายสัตวแพทย์ณัฐพรเทียนทอง ขอพาทุกท่านมารู้จักกับวันสำคัญอีกวันหนึ่งของชาวไทย นั่นก็คือวันพืชมงคลนั่นเอง ครับ วันพืชมงคลก็คือ วันที่มีการประกอบพระราชพิธี พืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ โดยสำนักพระราชวังจะเป็นผู้กำหนดวันอุดมฤกษ์ในวันข้างขึ้นเดือน 6 พระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ เป็นพระราชพิธีที่มีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยเป็นราชธานี โดยพระมหากษัตริย์จะเสด็จไปเป็นองค์ประธานด้วยพระองค์เอง แต่เมื่อถึงสมัยกรุงศรีอยุธยา พระมหากษัตริย์จะมอบอาญาสิทธิ์ให้กับเจ้าพระยาจันทกุมารเป็นผู้แทนพระองค์ ต่อมาในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง โดยในสมัยรัชกาลที่ 1 มีการเปลี่ยนผู้ทำการแรกนาเป็นเจ้าพระยาพลเทพ คู่กันกับการยืนชิงช้า แต่พอในสมัยรัชกาลที่ 3 ให้ถือว่าผู้ใดยืนชิงช้า ผู้นั้นเป็นผู้แรกนา ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 4 ได้ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดมีพิธีสงฆ์เพิ่มขึ้นในพระราชพิธีต่างๆทุกพิธี ดังนั้นพระราชพิธีพืชมงคลจึงได้เริ่มมีขึ้น โดยจะรวมกับพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ และมีชื่อเรียกรวมกันว่า พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ สาเหตุให้เกิดพระราชพิธีนี้ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานพระบรมราชาธิบายไว้ในพระราชนิพนธ์เรื่อง พระราชพิธี 12 เดือนว่า การแรกนาที่ต้องเป็นธุระของผู้ซึ่งเป็นใหญ่ในแผ่นดิน เป็นธรรมเนียมนิยม มีมาแต่โบราณ เช่น ในเมืองจีน 4,000 ปีล่วงมาแล้ว พระเจ้าแผ่นดินก็ทรงไถนาเองเป็นคราวแรก พระมเหสีเลี้ยงตัวไหม ส่วนจดหมายเรื่องราวอันใดในประเทศสยามนี้ ที่มีปรากฏอยู่ในการแรกนานี้ ก็มีอยู่เสมอเป็นนิจ ไม่มีเวลาเว้นว่าง ด้วยการซึ่งผู้นั้นเป็นใหญ่ในแผ่นดินลงมือทำเองเช่นนี้ ก็เพื่อจะให้เป็นตัวอย่างแก่ราษฎร ชักนำให้มีใจมั่นในการที่จะทำนา เพราะเป็นสิ่งสำคัญ ที่จะได้อาศัยเลี้ยงชีวิตทั่วหน้า เป็นต้นเหตุของความตั้งมั่นและความเจริญไพบูลย์แห่งพระนครทั้งปวง แต่การซึ่งมีพิธีเจือปนต่างๆ ไม่เป็นแต่ลงมือไถนาเป็นตัวอย่าง เหมือนอย่างชาวนาทั้งปวงลงมือไถนาของตนตามปกติ ก็ด้วยความหวาดหวั่นต่ออันตราย คือน้ำฝนน้ำท่ามากไปน้อยไป ด้วงเพลี้ยและสัตว์ต่างๆ จะบังเกิดเป็นเหตุอันตราย ไม่ให้ได้ประโยชน์เต็มภาคภูมิ และมีความปรารถนาที่จะให้ได้ประโยชน์เต็มภาคภูมิเป็นกำลัง จึงต้องหาทางที่จะแก้ไข และหาทางที่จะอุดหนุน และที่จะเสี่ยงทายให้รู้ล่วงหน้า จะได้เป็นที่มั่นอกมั่นใจ โดยอาศัยคำอธิษฐานเอาความสัตย์เป็นที่ตั้งบ้าง ทำการซึ่งไม่มีโทษ นับว่าเป็นการสวัสดิมงคล ตามซึ่งมาในพระพุทธศาสนาบ้าง บูชาเซ่นสรวงตามที่มาทางไสยศาสตร์บ้าง ให้เป็นการช่วยแรงและเป็นที่มั่นใจตามปรารถนาของมนุษย์ ซึ่งคิดไม่มีที่สิ้นสุด จากพระบรมราชาธิบายจะเห็นได้ว่า ความมุ่งหมายของพิธีแรกนา คือการทำเป็นตัวอย่างแก่ราษฎร เพื่อชักนำให้มีความมั่นใจในการทำนา แม้จะเป็นความจำเป็นสำหรับบ้านเมืองในสมัยโบราณ อย่างไรก็ตาม ถึงปัจจุบันนี้ก็ยังคงเป็นอยู่อย่างนั้น เพราะการเกษตรเป็นสิ่งสำคัญต่อความเป็นอยู่ และเศรษฐกิจของประเทศทุกสมัย ส่วนพิธีกรรมนอกเหนือจากการทำให้เป็นตัวอย่างตามที่ทรงจำแนกไว้3อย่าง โดย2อย่างแรกที่ว่า อาศัยคำอธิษฐานเอาความสัตย์เป็นที่ตั้งบ้าง ทำการซึ่งไม่มีโทษ นับว่าเป็นสวัสดิมงคล ตามซึ่งมาในพระพุทธศาสนาบ้าง ทรงหมายถึงพิธีพืชมงคล อันเป็นพิธีสงฆ์ที่กระทำณวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ว่า บูชาเซ่นสรวงตามที่มาทางไสยศาสตร์บ้าง ทรงหมายถึงพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญอันเป็นพิธีพราหมณ์ อนึ่ง นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2509 เป็นต้นมา คณะรัฐมนตรีได้ประชุมปรึกษาลงมติให้วันพระราชพิธีพืชมงคลนี้เป็นวันเกษตรกรประจำปีอีกด้วย ทั้งนี้เพื่อให้ผู้มีอาชีพทางการเกษตรพึงระลึกถึงความสำคัญของการเกษตร และร่วมมือประกอบกับพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่อาชีพของตน พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ เป็นพระราชพิธี2พิธีรวมกัน นั่นก็คือ 1. พระราชพิธีพืชมงคล ซึ่งจะประกอบพระราชพิธีในวันแรกในพระอุโบสถของวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เป็นพิธีทำขวัญพืชพันธุ์ธัญญาหารที่พระมหากษัตริย์ทรงอธิษฐานเพื่อความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหารแห่งราชอาณาจักรไทย ข้าว ถือว่าเป็นอาหารหลักของประชาชน ในภาษาบาลีเรียกว่า ปุพพพันนะ หรือบุพพันนะ หรือบุพพันนชาติ ส่วนพืชอื่นๆที่เป็นอาหารเรียกว่าอปรัณนะ หรืออปรัณชาติ หมายถึงพืชจำพวกถั่วงาเป็นต้น ถ้าเรียกควบทั้งสองอย่างก็เรียกว่าบุพพันนปรัณชาติ ที่หมายถึงพืชที่เป็นอาหารทุกชนิด 2. พระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ ซึ่งจะประกอบพระราชพิธีในวันรุ่งขึ้น ณ มณฑลพิธีสนามหลวง เป็นพิธีเริ่มต้นการไถนาเพื่อหว่านเมล็ดข้าว มีจุดมุ่งหมายที่จะให้เป็นอาณัติสัญญาณว่า บัดนี้ฤดูกาลแห่งการทำนาและการเพาะปลูกได้เริ่มขึ้นแล้ว โดยสรุปแล้วความมุ่งหมายของพิธีแรกนาคือการทำเป็นตัวอย่างแก่ราษฎร เพื่อชักนำให้มีความมั่นใจในการทำนา ซึ่งถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆไปอย่างมากมาย มีเทคโนโลยีต่างๆ มีเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ มีการเปลี่ยนแปลงของด้านอาชีพ แต่ว่าเราก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าข้าวก็ยังคงเป็นอาหารที่สำคัญที่ชาวไทยทุกคนยังคงกินกันอยู่ทุกวัน และชาวนาก็ยังคงเป็นอาชีพที่สำคัญ เป็นกระดูกสันหลังของชาติตราบจนทุกวันนี้ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับ กับรายการวันนี้มีที่มา แล้วพบกันใหม่ครับ